สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นตอนที่ สิบ ของ PDPA Audio Book นะครับ ตอนที่แล้วผมได้พูดถึงสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไปแล้ว วันนี้ผมก็จะมาพูดต่อไปถึงภาระหน้าที่ของบุคคลที่เกี่ยวข้องกันบ้าง บุคคลแรกที่จะกล่าวถึงก็คือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สำหรับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Data Controller คือบุคคลหรือนิติบุคคล ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตัดสินใจเกี่ยวกับการเก็บรวบรวม ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ตามคำนิยามในมาตรา หก กล่าวคือ บุคคลที่ทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวม ใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่ตนเก็บรวบรวมมา ตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งไว้ต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล และเป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้และเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคล และจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรง ยกตัวอย่างเช่น บริษัทที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อวัตถุประสงค์ในการทำการตลาด บริษัทที่เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อใช้สร้างบัญชีผู้ใช้งาน ให้แก่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล บุคคลธรรมดาผู้ทำการขอข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลอื่นเพื่อใช้ในการส่งของเป็นต้น สำหรับภาระหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ได้กำหนดไว้ในมาตรา สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า และ สี่สิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำการดังต่อไปนี้นะครับ กล่าวคือ หนึ่ง จัดให้มีมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล โดยจะต้องวางมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เก็บรวบรวมมาสูญหาย หรือถูกเข้าถึง หรือใช้โดยมิชอบจากบุคคลอื่น ผู้ไม่ได้รับอนุญาต มาตรการดังกล่าวต้องทันสมัยตามเทคโนโลยี และเป็นไปตามมาตรฐานขั้นต่ำที่คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจะกำหนดต่อไป ข้อสองก็คือจัดให้มีมาตรการป้องกันการไม่ให้ผู้อื่นใช้หรือเปิดเผยข้อมูลโดยมิชอบ โดยผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้ให้ข้อมูลส่วนบุคคลแก่บุคคลภายนอก ต้องจัดให้มีมาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้บุคคลผู้ได้รับข้อมูลนั้นใช้หรือเปิดเผยข้อมูลที่ได้รับไปโดยมิชอบนะครับ ข้อสามก็คือจัดให้มีระบบตรวจสอบเพื่อดำเนินการลบหรือทำลายข้อมูลส่วนบุคคล โดยจัดให้มีระบบตรวจสอบที่สามารถลบ ทำลายหรือทำให้ข้อมูลส่วนบุคคล เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ เมื่อข้อมูลนั้นหมดความจำเป็นที่จะใช้ เกินความจำเป็น หรือเมื่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลร้องขอให้ลบ หรือถอนความยินยอมโดยคณะกรรมการ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อาจประกาศกำหนดหลักเกณฑ์ในการลบหรือทำลายข้อมูลส่วนบุคคลได้ในอนาคต ข้อสี่ก็คือแจ้งเหตุการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล โดยเมื่อมีเหตุการณ์ใดๆที่ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลรวบรวมไว้เกิดขึ้น ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลต้องรีบแจ้งเหตุดังกล่าว ต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนับแต่เมื่อทราบเหตุดังกล่าวนะครับ ข้อห้าก็คือแต่งตั้งตัวแทนในราชอาณาจักร โดยหากผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นอกประเทศไทย จะต้องแต่งตั้งตัวแทนของตนเป็นหนังสือ ซึ่งตัวแทนต้องอยู่ในประเทศไทยและได้รับมอบอำนาจให้กระทำการแทนผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ไม่มีข้อจำกัดความรับผิดใดๆเกี่ยวกับ ข้อมูลส่วนบุคคลตามวัตถุประสงค์ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ข้อหกคือ จัดทำบันทึกรายการ โดยการจัดทำบันทึกรายการในรูปแบบหนังสือหรือรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สามารถตรวจสอบได้ โดยต้องจัด จัดทำโดยจดบันทึกรายการเกี่ยวกับข้อมูลที่เก็บรวบรวมวัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวม ข้อมูลของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ระยะเวลาเก็บรักษาข้อมูลสิทธิและวิธีการเข้าถึงข้อมูลเงื่อนไขของผู้มีสิทธิเข้าถึงข้อมูลและการเข้าถึงข้อมูลการเก็บรวบรวม ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล โดยไม่ได้รับความยินยอมตามข้อยกเว้นตามที่กฎหมายกำหนด การปฏิเสธการใช้สิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล และคำอธิบายมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล แต่ทั้งนี้ หน้าที่ดังกล่าว ไม่นำมาบังคับใช้กับ กิจการขนาดเล็กที่คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะกำหนดคุณสมบัติต่อไป ข้อเจ็ดก็คือจัดให้มีเจ้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Protection Officer โดยในกรณีที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ต้องดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล เป็นจำนวนมากโดยดำเนินการอย่างสม่ำเสมอหรือกิจกรรมธุรกิจหลักของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนั้นหรือเป็นหน่วยงานของรัฐที่ประกาศกำหนด ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล จะต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วย โดยเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจะมีหน้าที่ในการรักษาความลับข้อมูลส่วนบุคคล ให้คำแนะนำเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลแก่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือผู้ประมวลผล หรือลูกจ้างที่เกี่ยวข้องของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ตรวจสอบการดำเนินงานของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล หรือผู้ประมวลผล ให้เป็นไปตามกฎหมายและประสานงานให้ความร่วมมือกับทางราชการด้วย ทั้งนี้พระราชบัญญัติฉบับนี้ ได้ให้ความคุ้มครองต่อเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลว่า ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล จะไม่สามารถเลิกจ้างเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันเนื่องมาจากการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ได้ ครับในวันนี้ผมขอเล่าแต่เฉพาะภาระหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีภาระหน้าที่ค่อนข้างมากนะครับ ในคราวต่อไปผมจะมาพูดถึงภาระหน้าที่ของผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลกันบ้าง ว่ามีหน้าที่ อย่างไรบ้าง สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ